สวัสดีครับ วันนี้ทางเราก็มานำเสนอขายอาคารพาณิชย์ติดถนนศรีนครินทร์นะครับจำนวน สอง คูหานะฮะอยู่ระหว่างสี่แยกศรีเอี่ยมกับสี่แยกเทพารักษ์ที่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเฉพาะชั้น หนึ่ง ถึงชั้น ห้าเนี่ยประมาณ เก้าร้อย ตารางเมตร แล้วดาดฟ้าอีก สองร้อย ตารางเมตร รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตร ตึกใหญ่มากครับ ด้านหน้านะฮะติด บี ที เอส สายสีเหลืองอยู่ระหว่างสถานีลาซานกับสถานีแบริ่งนะฮะอันนี้คือหน้าอาคารนะครับหน้ากว้างของอาคารเราเนี่ยนะฮะตามในรูปที่เห็นนะครับก็หน้ากว้าง แปด เมตรนะฮะลึกเข้าไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยต่อชั้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ ที่เห็นคือภาพของด้านหลังอาคารนะครับอาคารเราเนี่ยมีทั้งหมด หก ชั้น หมายถึงว่ารวมทั้งดาดฟ้าด้วย ชั้นที่หนึ่งนะฮะเป็นออฟฟิศสำนักงานทั้งชั้นเลย ส่วนชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าเนี่ยนะฮะเราแบ่งเป็นห้องเช่ามีจำนวน สามสิบ ห้อง ส่วนชั้นบนสุดนะครับเป็นชั้นดาดฟ้านะฮะเราเรียกว่าชั้นหก ก็จะมีหลังคาคลุมแล้วก็มีผนังด้านข้าง พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย ตารางเมตร เฉพาะชั้นดาดฟ้านะฮะส่วนทางเข้าด้านข้างเนี่ยนะฮะที่จะมาสู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถเข้าได้ทางซอยศรีด่าน สิบห้า และซอยศรีด่าน สิบเจ็ด สองซอยนี้เชื่อมกัน แล้วก็มาออกสู่ด้านหลังของพื้นที่เรานะฮะส่วนที่เห็นนี้นะครับเป็นบรรยากาศของถนนศรีนครินทร์นะครับมองเห็นไกลๆนู้นก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้าลาซานครับ จากหน้าอาคารของเรานะครับมุ่งหน้าไปทางถนนเทพรักษ์นะฮะก็จะเจอสถานีศรีแบริ่งนะฮะระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรครับสามารถเดินไปได้เลยก็ไม่ไกลนะครับส่วนด้านตรงข้ามนะฮะด้านที่จะมาแยกบางนาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรไปที่สถานี บี ที เอส ศรีลาซานวิ่งระหว่างสำโรงไปลาดพร้าวนะครับอันนี้ก็คือทำเลนะฮะก็จะเห็นว่ามีรถไฟฟ้าศรีลาซานมีห้างแมคโครมีห้างบิ๊กซีมีห้างท็อปแล้วก็มีห้างไดนาสตี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเรานะครับส่วนเยื้องๆไปนะฮะจากอาคารเราเนี่ยนะฮะฝั่งตรงข้ามเยื้องๆไปก็จะเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับ ครับอันนี้ก็เห็นทำเลนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะฮะก็จะเห็นว่ามีซอยเนี่ยสามารถเข้าได้นะฮะทางด้านซอยศรีด่าน สิบห้า แล้วก็ศรีด่าน สิบเจ็ด นะฮะก็จะมีถนนด้านหลังเชื่อมกันก็สามารถขนถ่ายสินค้าหรือจะให้ผู้เช่าอพาร์ตเมนต์ชั้นสองถึงชั้นห้าเนี่ยเดินขึ้นทางด้านหลังได้นะครับก็จะไม่มาเกี่ยวข้องกับทางด้านหน้าออฟฟิศเลยส่วนดาดฟ้าก็จะมีหลังคาอย่างดีเลยนะฮะสามารถเก็บสต็อกสินค้าอะไรต่างๆได้พื้นที่ใช้สอยเยอะมากครับเฉพาะค่าก่อสร้างที่ต่อเติมผมคาดว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ล้านบาทนะฮะคราวนี้มาดูด้านในนะครับเราตกแต่งชั้นล่างเนี่ยเป็นลักษณะสำนักงานตามในรูปนะฮะก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะฮะชั้นล่างส่วนนี้คือชั้นสองนะฮะ บรรยากาศของชั้นสองก็จะเห็นนะฮะว่าเป็นลักษณะคล้ายๆอพาร์ตเมนต์เลยก็จะมีห้องประมาณนี้นะครับบางห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ จำนวนห้องทั้งหมดนะฮะจะมีตั้งแต่ชั้นสองถึงชั้นห้าเนี่ยจำนวนทั้งหมดประมาณ สามสิบ ห้อง นะครับก็เห็นอย่างที่ตามลักษณะที่ว่านี้นะครับก็มีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยนะฮะพร้อมที่จะ ทำกิจการต่อได้เลยนะครับคืออันนี้คือบรรยากาศภายในห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ นะฮะก็จะเห็นว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้านดีนะครับ อันนี้คือชั้นสามนะครับบรรยากาศของเดินภายในชั้นสามนะฮะ อันนี้คือชั้นสี่ ตึกจะยาวมากฮะยาวถึงยี่สิบห้าเมตรเลยนะฮะหาไม่ได้เลยตึกยาวๆกว้างๆแบบนี้ในราคานี้นะครับถือว่าเหมือนเราซื้อตึกสองห้องได้สี่ห้องเลยนะครับขึ้นไปสู่ชั้นดาดฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่าชั้นหกก็จะเห็นว่ามีหลังคานะครับมีแผงกันแดดกันลมด้านข้างนะฮะแล้วก็มีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยไว้นะฮะมีระบบแท้งน้ำนะครับมีระบบน้ำซึ่งเอาไปใช้สำหรับห้องเช่าด้านล่างหรืออพาร์ตเมนต์ด้านล่างของเรานั่นเองนะครับนี่ก็คือบรรยากาศของด้านหน้าติดถนนของตึกหลังนี้นะฮะ เข้าสู่แผนที่นะครับเส้นทางที่จะมาสู่อาคารของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากอาคารเราเนี่ยอยู่ติดถนนศรีนครินทร์เส้นทางที่ผมคิดว่าผู้คนที่จะใช้กันมากที่สุดก็อาจจะเป็นจากสี่แยกบางนานะครับก็วิ่งตามถนนบางนาตราดมานะฮะประมาณสี่กิโลนะครับก็จะมาถึงสี่แยกวัดศรีเอี่ยมนะฮะหรือที่เราเรียกกันอย่างนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าถนนศรีนครินทร์วิ่งมาก็จะประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะมาถึงห้างไดนาสตี้อยู่ทางซ้ายมือซึ่งจะเป็นฝั่งตรงข้ามและเป็นจุดสังเกตใหญ่ ของแผนที่เรานะครับ อีกจุดสังเกตนะครับ เป็นจุดที่สำคัญนะครับก็คืออยู่ระหว่างซอยลาซานหรือสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้านะฮะกับซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดหรือซอยแบริ่งนะครับของเรานี่จะค่อนมาทางใกล้กับซอยแบริ่งนะฮะห่างกันประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะถึงตรงปากซอยแบริ่งฝั่งด้านติดถนนศรีนครินทร์นะครับคราวนี้นะฮะเราก็มาสู่แผนที่นะครับจะเห็นว่ารูปห้างไดนาสตี้อยู่ทางซ้ายมือ ครับตึกเรานะฮะก็จะเห็นตามลูกศรอยู่ทางขวามือนะครับ จากนี้นะฮะจากหน้าตึกไดนาสตี้เราต้องชิดขวานะครับเพื่อกลับรถเมื่อกลับรถแล้วนะครับเมื่อกลับรถแล้วประมาณสักร้อยเมตรนะครับไม่เกินนี้ก็จะเจอซอยสีด่านสิบห้านะครับแล้วก็ตึกคิวเซรามิกสีแดงที่เห็นนะฮะ ของเราก็จะอยู่ติดกับตึกคิวเซรามิกเลยนะครับนะฮะก็จะเป็นอาคารสองห้องนะฮะด้านหน้าเนี่ยเรามีแผงสำหรับติดโฆษณาของอาคารได้นะครับ ครับผมก็แจ้งรายละเอียดให้ทราบไปแล้วนะครับตึกศรีนครินทร์สองคูหานะฮะในทำเลทองแบบนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยมากเลยครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรหายากมากๆนะครับถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับหรือติดต่อไปทางไลน์ก็ได้นะครับไม่แพงครับหลังนี้นะฮะทำเลแบบนี้ต้องรีบแล้วล่ะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ